เพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป้าหมายในการดำเนินงานชัดเจน สนองมาตรฐานการศึกษาชาติ และนโยบายหน่วยงานต้นสังกัดทุกระดับ ตลอดจนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จึงกำหนดจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้กรอบแนวคิดที่ว่า เขตพื้นที่ สามจี โรงเรียนดี สามเอส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานให้มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมใน สาม ด้าน คือ เขตพื้นที่ สามจี จี หนึ่ง Good Person คนดี การเป็นคนดีคือหัวใจของการทำงาน บุคลากรในหน่วยงานจะต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ มีวินัย ใจบริการ และยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ จี สอง Good Job งานดี เขตพื้นที่การศึกษาต้องปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน โดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ถูกต้อง โปร่งใส มีผลการปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ จี สาม Good Environment บรรยากาศดี เขตพื้นที่การศึกษามีการปรับปรุงบรรยากาศและสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการทำงาน โดยปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม สร้างบรรยากาศแห่งความรักความสามัคคีในการทำงาน ตลอดจนการสื่อสารทั่วทั้งองค์กรอย่างเป็นกัลยาณมิตร โรงเรียนดี สามเอส สถานศึกษาต้องพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดขึ้น สาม มิติ ได้แก่ เอส หนึ่ง Smart Student เด็กเก่ง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็น Smart Student กล่าวคือ Strong มีสุขภาพดี Morality มีคุณธรรม Achievement มีผลสัมฤทธิ์ดี Reading Writing Arithmetic มีทักษะการอ่าน การเขียน และการคำนวณ และ Technology Skill มีทักษะพื้นฐานด้านเทคโนโลยี เอส สอง Smart Teacher ครูดี สถานศึกษาต้องพัฒนาครูให้เป็นครูดี มีการสอนที่มีประสิทธิภาพดังนี้ Stimulation and Inspiration เป็นผู้กระตุ้น ส่งเสริม สร้างแรงบันดาลใจในการเรียน Morality มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี Active Learning Approach จัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Research and Innovation การวิจัยในชั้นเรียน และสร้างนวัตกรรมในการเรียนรู้ Technology Based Learning ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ เอส สาม Smart School โรงเรียนมีคุณภาพ สถานศึกษาต้องปรับปรุงการทำงานที่เน้นคุณภาพและผลงานดังนี้ Safety and Sufficiency Economy Based Learning สถานศึกษามีความปลอดภัย และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม Morality Cultivation สถานศึกษามีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์อย่างหลากหลายและต่อเนื่อง Academic and Assurance Focus สถานศึกษามุ่งเน้นงานวิชาการ และการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ Relation Participation สถานศึกษาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา Transparency and Technology Based Management สถานศึกษามีความโปร่งใส และใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในการบริหารจัดการ เพื่อตอบสนองนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ และป้องกันการประพฤติมิชอบในวงราชการ เรามาร่วมขับเคลื่อนนโยบาย เขตพื้นที่ สามG โรงเรียนดี สามเอส เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนไปพร้อมกับสำนักงานเขตพื้นที่